กันอีกแล้ว
ครับผม
รู้สึกไงว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกและตัวใหญ่แล้วเป็นคนไทยคู่แรกด้วย
รู้สึก special มาก
Special รู้สึกพิเศษแล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ It's Skin ครับ
ครับผม
คิดว่าอะไรเราไปโดนตาโดนใจของเขาเขาถึงเลือกเรา
ไม่รู้
ต้องถามเขา
เออไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ต้องถามเขา
ใช่แต่ก็เซอร์ไพรส์มากครับเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์
พอเขาติดต่อมารู้สึกไงบ้างเพราะ It's Skin ก็คือเป็นแบรนด์ระดับประเทศของเกาหลีเลย
งง
จากเกาหลีด้วย
รู้สึกงงครับ
รู้สึกงง
รู้สึกงงแต่ว่าดีใจมากดีใจมากแบบ มันยิ่งใหญ่เนาะเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่เป็นพรีเซนเตอร์เลย
ดีใจมาก
จริงๆพอได้พรีเซนเตอร์เราคุยกันยังไงบ้างรู้สึกว่าเฮ้ย มาแล้วกำลังมาว่ะ
ใช่
อืม
ใช่ก็คุยกับน้องตลอดว่าแบบเฮ้ยต่อไปงานเราจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะแบบซีรีส์เราก็จบลงแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยแบบแล้วก็ดีใจที่ได้ที่ It's Skin เลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแบบเป็นงานคู่กันด้วยรู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับน้องอีก
อืม อืม จริงๆมันคลายความกังวลมาเพราะหลังจากซีรีส์จบหลายคนจะกังวลว่าเอ้ยกระแสจะอยู่ไหมหรือไงแต่พอนะวันนี้มันก็ยังแบบลากยาวมาถึงเดือนที่3แล้วนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับก็ต้อง
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ยังติดตามมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับผมก็ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ ไอเล86น่ารัก
ใช่ 86 น่ารักมาก
น่ารักมาก
อ่ะพี่ถามเรื่องถึงแฟนมีกับเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมแล้วครับก็ประมาณ 40-50%
มีความกังวลอะไรมั้ย
ก็
กังวลเรื่องอันนี้มากกว่าครับเรื่องเวลาที่ไม่ตรงกัน
อ๋อใช่ใช่เวลาเจอนัดซ้อมลำค่อนข้างลำบากนิดนึง
อืมอืม อืมอืม
แต่เราก็คุยกันตลอดครับว่าแบบวางแผนจะแบบ จะทำยังไงบ้างโชว์หรืออะไรเงี้ย
อืมอย่างของมีนต้องจัดตารางไงบ้างเพราะบาสก็ต้องไปเล่นละครก็จะต้องถ่ายแฟนมีตก็ต้องมาแล้วต้องไปซ้อมมอเตอร์ไซค์ปีกอีก
ก็ต้องหาคือส่วนใหญ่นัด
ลงไปซ้อม
<laughs> ส่วนใหญ่นัดแบบว่าคิวแบบล่วงหน้าไม่ได้ต้องแบบว่างานด่วนงานอะไรแบบเฮ้ยวันนี้ว่างนะถามน้องว่างเปล่าอะไรเงี้ยก็แบบถ้าว่างตรงกันก็แบบไปซ้อมกัน
เราคือฝ่าย standby รอเขาเหรอ
standby รอ
ไม่ก็ต้องถามก่อนว่าแบบเออเนี่ยพี่ว่างเนี่ยน้องว่างไหมบางวันก็แบบน้องติดเรียนบ้างอะไรเงี้ย
เออ นะพอพี่ถามว่าน้องว่างไหมน้องว่างไหม
ก็ ว่างครับว่าง
ว่าง
ว่าง
ว่างก็ได้
ว่างว่างว่าง
จริงๆความพิเศษของมันจะมีอะไรบ้างที่รู้สึกว่าเราเตรียมไว้ที่เราอยากทำ
อ๋อจริงๆ งานแฟนมีตนี่คือเราก็อยากทำเพื่อขอบคุณแฟนคลับ Area 86แล้วก็ด้อมปิงแล้วก็ด้อมมีนด้วยที่แบบที่ support กันมาครับอยากรู้สึกว่าแบบ เราจะขอบคุณเขายังไงดีเราจะทำให้เขาแบบดีใจที่เห็นพวกเราอีกครั้งในแฟนมีตยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบ เอออยากทำให้เต็มที่เพื่อให้แบบทุกคนได้รับว่าเราพยายามเพื่อทุกคน
ใช่ครับแต่ว่า ในงานนี้บอกเลยว่าพี่ก้องแบบโอ้โห สุดมาก
เล่นใหญ่มาก
พี่ก้องลงทุนแบบเยอะมากครับ
ก็คือเสียเงินไม่ได้ไม่ว่า
ใช่ เสียหน้า
เสีย
เสียนะ
ไม่ได้
หน้าไม่ได้
<laughs> เสียหน้าไม่
<laughs>
เออจริงๆเราเล่นทวิตเตอร์เรามีการถามแฟนคลับว่าอยากเห็นอะไรใน
ได้ แต่จริงๆไม่มีการถามนะแต่เหมือน แฟนคลับเราน่ารักครับแล้วก็เหมือนเรารู้อยู่แล้วแบบเรา ไปในทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเพลงเก่งร้องเพลงเก่งเต้นหรืออะไรอะเหมือนแฟนคลับเขาจะรู้ background เราอยู่แล้ว
อันนี้จริงๆเราเก่งด้านไหนนอกจากเก่งด้านบาสแล้วเราเก่งด้านไหนกัน
ถึงนั่นกิน
<laughs> เฮ้ยกินโชว์บนแฟนมีต
เราจะทำอะไร
เฮ้ย
ทำเมนูอาหารเหรอ
เฮ้ย
อ่า
แสดงว่ามันมี
เฮ้ย
อันนี้ไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย
เออแสดงว่าในหัวนี่คือมีเมนูรอไว้แล้ว
พี่ก้องครับช่วยผมด้วยครับ
ปิงสีหน้าปิงเลิกลากมาก เราเลิกลากมาลูกเออ อาย้ำอีกทีวันไหนเราจะได้ดู
ครับวันที่ 24-25 มีนาคมนี้นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับชั้น
สองวัน
8
ใช่
ชั้น 8 ครับชั้น 8
อ่ะแล้วอย่างเราสองคนมีส่วนร่วมคิดอะไรในโชว์ครั้งนี้บ้างไหมเอ่ย
ที่เราอยากจะใส่ความเป็นตัวเองลงไปในโชว์
ก็มีครับเหมือนเขาก็ถามอยู่บ้างว่าแบบอยากทำอะไรให้แบบพวกแฟนๆดูอะไรเงี้ยครับ
อยากทำอะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับ
อ่า
ถามมีนเนี่ยจะไม่ได้ต้องถามปิงอยากทำอะไรเราอะ
เราถามจริง
อยากทำอะไร
เราอยากทำอะไร
อยากทำ อยากทำอะไรอะ อยากทำอะไรผมบอกทีมงานไปแล้วครับ
อ่า
แต่รู้ว่าชั้นแปดเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม
ใช่ชั้น 8เซ็นทรัลเวิลด์
แน่ใจนะ
แน่ใจ ที่เดียวกับ M Side Fan Day ใช่
อืม
อ่ะถามหน่อยที่เขาบอกว่าเราแบบเป็น safe zone ซึ่งกันและกันเออเรามองว่าอย่างนี้อันนี้คือยังไงสำหรับ safe zone ซึ่งกันและกัน
Safe zone ก็เหมือนแบบอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจอะไรอย่างเงี้ยแบบคุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเวลาออกไปแล้วแบบเออแบบ เออมีเขาแล้วแบบเออแบบ มันดีอ่ะแต่แบบ feel แบบ ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ช่วย support
ใช่
อ่าแล้วมีหลัก
มินก็เหมือนได้น้องชายเพิ่มอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะแบบปิงก็แบบโอเคน่ารักนิสัยดีอะไรเงี้ยเวลาอยู่ด้วยกันเลยแบบ คือน้องเป็นคนคุยง่ายคุยเก่งแล้วก็หัวเราะง่ายรู้สึกว่า joy กับทุกเรื่องเราก็แบบเราก็ชอบคนที่แบบอารมณ์ดีเฮฮาอะไรเงี้ยอยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับ
เขาช่วยให้เราแบบว่ามีความมั่นใจหรือมีอะไรยังไงตรงไหนเพิ่มขึ้นบ้างไหมเอ่ยเวลาแบบว่ามีเขาอยู่ข้างๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อ่ะอย่างแบบเวลาแบบเราซ้อมซ้อมซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเวลาร้องเพลงเงี้ยปิงก็จะแบบอ่ะคอยบอกพี่มีนว่าเอออย่างนี้ดีกว่านะ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรครับ
ดีมากมีสติได้เร็วมาก
ก็อย่างเวลาซ้อมร้องอะไรอย่างเงี้ยหรือซ้อมอะไรก็ตามที่อะไรเงี้ยคือปิงจะช่วยพี่มีนเนี่ยพี่ก็แบบอ๋อโอเคคือพี่เขาก็ดูแบบเข้าใจง่ายใช่ก็ช่วยกัน
ก็สำหรับมินก็เหมือนเราจะมีเรื่องที่ไม่ถนัดของกันและกันอะไรเงี้ยแต่อีกฝั่งหนึ่งถนัดเราก็เลยแบบคุยกันรู้เรื่อง
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้แฮชแท็กมกปปป
ใช่
เหนียวแน่นมากขึ้น แปลให้พี่ฟังอีกทีสิมกปปปปป
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> แปลว่าอะไร
พี่อยากฟังจากปาก
แปลว่า
อ๋อ
มอบ
ไม่เป็น
5 4 3 2อ่ะเริ่ม
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไร
อ่ะมี
ขอดังๆขอดัง
มองฟัง 5 4 3 2แปลว่า
ลืมเต็มไป
อะไรนะ รู้สึกไงบ้างหลายคนก็รู้สึกแบบว่าอินกับแฮชแท็กนี้ เราสองคนปลื้มใจกันไหนเขาก็อินกับแฮชแท็กนี้
รู้สึกว่าแฮชแท็กนี้อยู่มานานนะ
เออ
อยู่มานานมากอยู่มานานรู้สึกว่าแบบตอนแรกไม่เข้าใจว่าคืออะไรพอรู้แล้วอ๋อ
อ่า เออ มันอยู่มานานแล้วมันจะอยู่ต่อไป
อยู่เป็น moment ต่อไป
เออ อ่ะพี่ถามเรื่องหนึ่งที่เราพาเขาไปบ้านใช่ไหม
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างฮะ
สนุกครับ
ที่น่านเป็นไงบ้าง
ที่นั่นอากาศดีของอร่อยครับ
เออแล้วเราเป็นเจ้าบ้านนี่คือพาไปครั้งที่สองป่ะหรือว่า
อันที่สอง
ที่สอง
เป็นยังไงบ้างเขาเริ่มปรับตัวได้ยังกับอากาศกับบรรยากาศกับอะไรอย่างเงี้ย moment
ชอบอากาศที่น่านมากเพราะแบบที่น่านอากาศเย็นแล้วไปช่วง เทศกาลด้วยก็จะมีแบบว่าเหมือน ซึมซับ กิจกรรมในครอบครัวเราอย่างเช่นใช่เพราะแบบตอนปีใหม่เนี่ยครอบครัวมีจะแบบกลับมารวมตัวกันทุกปีใหม่อะไรแล้ว
มันจะมีพวก
อืม
ปิงก็เป็นหนึ่งในนั้นก็เลยแบบมีร้องเพลงคาราโอเกะกันแบบเฮฮากันในครอบครัวครับ
อืมแสดงว่าพ่อแม่เราก็เริ่มชินกับเราแล้ว
ครอบครัวที่แบบว่าอยากให้มาอีก
แล้วเราเริ่ม
เออ
แล้วเราเริ่มชินกับพ่อแม่เขายัง
กินครับพ่อแม่น่ารักมากครับใช่ญาติญาติมีนก็น่ารัก
เออแล้วอย่างนี้จะมีเวลาไปกันอีกไหม
ใช่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็ไป
มีอีกหลายที่ยังไม่ได้พาไป
ใช่แต่ไปรอบสองมีเริ่มจำทางได้
อ่ะ
<laughs> แต่อันนี้เริ่มลืมแล้ว
เราสามารถขี่ เราสามารถขี่มอเตอร์ไซค์พาเขาได้เหมือนที่เราเป็น
ยังยังยัง
เอายัง
ยังยังยัง
อ่ะสุดท้ายแล้วย้ำแฟนมีทีจัดวันไหนที่ไหนชั้น8เซ็นทรัลเวิลด์
อ่ะ อ่ะ ก็
ขายบัตรยัง
ขายบัตรยังครับขายบัตร
ย้ำขายบัตรก่อน
แฟนมีตนะครับ มีนปิง To the Moon นะครับก็จะจัดวันที่ 24-25 มีนาคมนี้นะครับเริ่มขายบัตรวันที่3มี4เริ่มขายบัตรวัน
ขอโทษขอโทษ
อ๋อ <laughs>
ใครไปวันที่3 เดี๋ยวไปส่งข้าวส่ง
เอาใหม่
ใกล้กันใกล้เคียง
น้ำ
อ่ะ
วันที่สามเตรียมตัวนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
5 4 3 2อ่ะใหม่
วันที่3เตรียมตัวนะฮะวันที่4มีนากดนะครับ
โอเคครับ
ใช่
จัดที่
จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น8นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ